สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ กระบะกลับจากเที่ยวเชียงใหม่ชนป้ายบอกทางกระเด็นตกคูน้ำตายสยองยกคัน 6 ศพนะครับเมื่อเวลาเที่ยงคืน 50 นาทีนะครับวันที่ 26 ตุลาคม 58 พันตำรวจตรีอุดรยานะสารวัตรเวรสภ.เหมือจี้นะครับจังหวัดลำพูน ได้รับแจ้งว่าเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนป้ายบอกทาง แล้วแฉลบตกลงไปข้างทางมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถ6 ศพ 6 คนนะครับเหตุเกิดบนถนนสายเอเชียเชียงใหม่ลำปางเยื้องกับบริษัทผลิตอาหาร CPF กม.ที่ 552 หมู่ 2 ตำบลป่าสัก อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน หลังรับแจ้งแล้วได้แจ้งให้ทางผู้บังคับบัญชาทราบพร้อมประสานหน่วยกู้ภัยอาสา 23 กู้ภัยตำรวจทางหลวงและแพทย์จากโรงพยาบาลลำพูน และร่วมกับเจ้าที่ที่ออกไปตรวจสอบนะครับ ที่เกิดเหตุพบป้ายบอกทางแยกถูกรถชนพังเสียหายครับห่างออกไปประมาณ 20 เมตรพบรถกระบะยี่ห้ออีซูซุรุ่น ดีแม็กซ์ 4 ประตูสีบรอนเทาหมายเลขทะเบียนกไก่คควาย 6249 ลำพูนในสภาพตกลงไปในคูน้ำลึกประมาณ 2 เมตรนะครับสภาพหงายท้องเหลือเพียงล้อหลังโผล่ขึ้นมานะครับ และมีผู้เสียชีวิตติดอยู่ในรถจำนวน 6 คนนะครับ จึงให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย 2 ช่วยกันใช้รถลากจูงดึงขึ้นมานะครับเมื่อดึงรถขึ้นตรวจสอบภายในรถพบมีผู้เสียชีวิต จำนวน 6 รายนะประกอบด้วย 1 นายสงวนป่วนสิงห์อายุ 33 ปีอยู่บ้านเลขที่ 162 หมู่ที่ 2 ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนครับผู้ขับ 2 นายณัฐพงษ์วงเนตรนภาอายุ 24 ปี อยู่บ้านเลขที่ 168 หมู่ที่ 2 ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนครับ 3 นายจักริดเนียมทางนะอายุ 24 ปีอยู่บ้านเลขที่ 72 หมู่ที่ 13 ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนครับ 4 นายเจษฎาป่วนสิงห์อายุ 22 ปีอยู่บ้านเลขที่ 177 หมู่ที่ 2 ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนนะครับ 6 นายณัฐพงศ์วิสาปาอายุ 22 ปีอยู่บ้านเลขที่ 144 หมู่ที่ 2 ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูนครับ อยู่ในตำบลและหมู่บ้านเดียว และเป็นญาติกันทั้งหมดนะครับจากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้เสียชีวิต 6 คนซึ่งเป็นญาติกันและเพื่อนในตำบลเดียวกัน ได้ขับรถกระบะ ปิกอัพไปเที่ยวและเลี้ยงฉลองกันที่สถานบันเทิงในวันหยุดยาวครับ และพากันขับรถมาตามถนนเชียงใหม่ลำปางขาล่องเพื่อกลับบ้านที่ตำบลท่าตุ้มอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนแต่เมื่อขับมาถึงที่เกิดเหตุหลงทางก่อนเปลี่ยนเลนแล้วทำให้ไปชนกับป้ายบอกทางครับ และพุ่งลงข้างทางที่มีน้ำลึก มากจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตจำนวน 6 รายดังกล่าว จาก การสอบสวนที่เกิดเหตุแล้วนะได้ให้เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัย2คน2ของอาสา23นำศพผู้เสียชีวิตทั้งหมดไปเก็บไว้ที่แผนก ติด โรงพยาบาลลำพูนนะครับเพื่อตรวจสอบชันสูตรพลิกศพ ให้ชัดเจนอีกครั้งและจะได้มอบศพให้กับญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ